ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
ฮะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
โอ้
ประเทศอะไรฮะ โอ้ยแล้วพาพี่เต๋ามาด้วยนะ
Malaysia Malaysia
งั้นเรามาชวนเล่าคนมาเลยหน่อยดีไหมครับ
ชนแก้วชนแก้วหน่อย
มาเล
มิสเตอร์เล่
เฮ้ย
เอ้
เฮ้
ย
ย เอาแบบว่าแป๊บนะ เอาแบบว่าหมดแก้วไปเลยปะ
หมดแก้วหมดแก้ว
หมดแก้วนะ
มิสเตอร์เล่
หมดแก้วหมดแก้ว
หมดแก้ว
one two three เอาดิ้ง รังแก
ว้าทุกคน
จะปลอดภัย second เป็นแค่บอดี้การ์ด พี่ว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักก่อน
อะไรนะครับ เฮ้ยเสียชื่อ
เดี๋ยวเอา
เร็ว นี่ทั่วประเทศรู้นะครับ ทั่วโลกเลย
มันโหดเกิน
เย้
พี่เต๋าอายุ
เยี่ยมเยี่ยมวู้ Very nice.
Sexy girl.
Sexy girl.